ทุกคนวันนี้เราจะมาวาดรูปกันที่ไม่ใช่ในกระดาษอีกต่อไป เพราะเรามีของใหม่ นี่คือ แอปเปิ้ลเพนรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราได้ทำขึ้นนะคะ <laughs> เราก็ต้องจุ่มน้ำนะคะ เอาสวัสดีปีเตอร์ เอาบีดนับร้อยแล้วฉันก็จะจุ่มอย่างนี้ แจ๋วมนต์จ้าสาดน้ำมนต์บู๊แค่นี้ก็สามารถวาดรูปได้แล้วป่ะ โอเคมาวาดรูปกัน อย่างรบนิดนึงเออ ไม่ได้แน่นอนค่ะ แต่ไปกันหน้าตา ค่ะทุกคนได้เวลาลงสี หน้าไอ้นั่นเกินไป อือระบายเข้าไปค่ะเนื้อ อันแรกๆนะคะเรายังจะเอ่อ no สน no care ผิวหนังนะคะ แล้วก็เอ่อ คอยมา take care ทีหลังนะคะไปเลยค่ะ ไม่ตะมุตะมิเชีย แบบนี้เลยสะใจ โอเคได้แล้ว เป็นแก้มเล็กๆน้อยๆนะคะ อเดะเหมือนอีฉันจะลืมอะไรบางอย่าง ใช่แล้วทุกคนอีฉันลืมคิว โอเค ทีนี้ก็ไม่มีปัญหา ใส่ไปเลย นี่คมจริง เดี๋ยวตรงหน้ามาเราจะทำเป็นกราไฟนี่แก ฉะนั้นเออเอาข้างๆให้กันนะแก แล้วก็เอาเป็นกราไว้นะคะ นี่ แล้วก็ ปัดมันจะให้ความรู้สึกที่นุ่มก่อนนะคะ ดูละมุน โอเค ไม่อยู่แล้วก็ตรงนี้เลย work และสำหรับสิ่งนี้ แล้วก็เราจะทำการ ใส่สีดำมานะแก โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย คือการลงสีตานั่นเอง จะสังเกตได้เลยว่าคิ้วเราหายไปแล้ว สีตาเราจะลงชั้นสองนะคะ เอา น้องเป็นผู้หญิง เอาตาสีนี้ สีฟ้าแล้วกัน เสร็จแล้วในตาข้างที่สอง ดีๆมีสุข และครั้งสุดท้าย ใส่แก้มเข้าไป สีแก้มค่ะ สีแก้มจะเป็นแชมพู แชมพูเข้าไป เสร็จ เสร็จแล้ว